กรณีของแก๊งคอลเซ็นเตอร์มิจฉาชีพที่ระบาดแบบนี้ปัญหาก็ยังแก้ไม่ได้ลามไปถึงบัญชีม้าที่สร้างปัญหาให้กับคนไทยเป็นวงกว้างเพราะมีการโอนเงินไปอย่างพ่อค้าแม่ค้าสุดท้ายบัญชีของพ่อค้าแม่ค้าคนที่ขายของโดนอายัด ทำให้ตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าหลายคนบอกเลยว่างดรับสแกนแล้วกลัวว่าจะเสียเวลาเสียเสียโอกาสต่างๆในการทำมาหากินครับ ช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยทีมข่าวลงพื้นที่ไปพูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้าที่จังหวัดชัยนาทนะครับพบว่าส่วนใหญ่งดซื้อขายผ่านการโอนเงินทั้งหมดแล้วตอนนี้รับเฉพาะเงินสดแทนเท่านั้นอย่างนางวันดีขาวสนิทแม่ค้าขายสลากที่เมืองชัยนาทบอกว่าตั้งแต่มีข่าวอายัดบัญชีที่ต้องสงสัยว่ารับเงินจากบัญชีม้าก็งดรับสแกนจ่ายแล้วเพราะกลัวว่าเดี๋ยววันดีคืนดีไปเจอลูกค้าที่เป็นเครือข่ายบัญชีม้าเข้าแล้วเดี๋ยวบัญชีตัวเองเนี่ยจะโดนอายัดไปด้วยทำมาหากินไม่ได้นะครับตัวเองเนี่ยอย่างที่บอกปกติจะเอา คิว อาร์ Code มาแปะไว้บนแผงหวยวางเอาไว้เลยแต่พอมีการอายัดบัญชีปุ๊บตอนนี้ต้องคว่ำซ่อนเอาไว้ละนี่ปกติใบนี้นะครับ คือจะวางเอาไว้ตอนนี้คว่ำปิดเอาไว้เลยจะได้ไม่ต้องมานั่งอธิบายให้ลูกค้าให้มันยุ่งยาก ถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีการรับสแกนจ่ายจากแม่ค้าด้วยกันในตลาดแต่ก็จะจำกัดวงเงินไม่เกินสามร้อยบาทเท่านั้นด้วยครับไปฟังครับ
ถ้าว่าถ้าว่าสองสามร้อยนี่ป้าเหมียวขอเป็นเงินสด
ครับ
แต่ถ้าว่าซื้อใบเดียวหรือว่าเป็นแม่ค้าด้วยกันนี่ป้าเหมียวยอมให้สแกน แต่ถ้าว่าเป็นคนนอกหรือว่าที่ไม่รู้จักถ้าซื้อหลายๆใบป้าเหมียวให้สแกนไม่ได้เพราะป้าเหมียวไม่มีทุนพอที่จะลง
อืม ครับ
ถ้าถูกตัดปุ๊บป้าเหมียวก็ถูกตัดหวยด้วย
อืม ครับ
แล้วก็ถูกตัดใบสแกนนี่ด้วย แล้วก็เงิน
อืมคือกระทบเยอะ
ใช่กระทบเยอะหวยก็ถูกตัดเพราะไม่มีเงินให้เขา
อืม
เช่นเดียวกับแม่ค้าขายหมูรายใหญ่ที่ตลาดภาษีซุงนะครับบอกว่าหลังจากมีข่าวอายัดบัญชีพ่อค้าแม่ค้าที่ร้านก็งดรับโอนเงินจากลูกค้าขาจรแล้วรับเฉพาะใครที่เป็นลูกค้าประจำเท่านั้นที่ค้าขายกันมานานเพราะว่าไม่อยากยุ่งยากเสียเวลาต้องหาหลักฐานไปชี้แจงกับธนาคารเพื่อปลดล็อกบัญชีอีกไปฟังครับ
จะเป็นเงินสด
ครับผม
อ่า
อ๋อ ก็คือรับเฉพาะคนที่รู้จักจริงๆ
อ่า
ครับ ลูกค้าประจำ ถ้าเป็นลูกค้าแปลกหน้ามานี่เราบอกเขายังไงครับว่า ไม่ ไม่รับสแกนจ่ายหรือขอเป็นเงินสด
เพราะเราไม่ได้มีนั่นอยู่แล้ว
อ๋อ ไม่ อ๋อ ไม่ได้ทำ
คือเออไม่ได้ไม่ได้ทำไม่ได้ทำ
คิว อาร์ Code มาวาง ครับ
แต่ก็มีเก่าเกิดกับเพื่อน
อ๋อ ครับผม
เดี๋ยวเออ
อ๋อ ก็คือถ้าเป็นลูกค้าแปลกหน้าก็ เขา เขาก็จะไม่รู้อยู่แล้วว่าเรารับสแกนจ่าย
ใช่ ใช่
ขณะที่ช่วงสายที่ผ่านมาพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรผบตรนะครับได้เรียกประชุมเร่งด่วนเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยมีพลตำรวจเอกทัชชัยปิตนีลบุตรเจรตำรวจแห่งชาติและผอ.ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งปปงแล้วก็กองบัญชาการตำรวจสอท รวมถึงประสานกับกระทรวงดี อี และก็แบงก์ชาติเพื่อกำหนดแนวทางการปฏิบัติของตำรวจให้สอดรับกับสถานการณ์และไม่ให้กระทบกับกฎหมายด้วยซึ่งตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะเร่งรับเรื่องการปลดอายัดบัญชีที่ได้รับผลกระทบให้เร็วที่สุดนะครับและสั่งให้ตำรวจทั่วประเทศไปดำเนินการทันทีในวันนี้โดยให้ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งถึงภาคเก้าและผู้บังคับการตำรวจนครบาลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดทุกจังหวัดเข้าร่วมประชุมด้วย ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันนะครับว่าเข้าใจความเดือดร้อนของประชาชนที่ทำมาหากินอย่างสุจริตนะแต่ว่าตำรวจและทุกหน่วยงานก็ต้องช่วยกันป้องกันปราบปรามไม่ให้มิจฉาชีพใช้ช่องว่างนำมาเป็นเครื่องมือในการสร้างความเสียหายหรือว่าแม้กระทั่งใช้ช่องว่างช่วงที่ตำรวจเร่งปลดล็อกบัญชีมาอ้างว่าตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วก็ให้ปลดล็อกบัญชีม้า หลังกระทรวงดีอีเปิดเผยข้อมูลว่าเฉพาะเมื่อวานนี้แค่วันเดียวนะครับมีประชาชนแจ้งขอให้เพิกถอนการระงับบัญชีชั่วคราวผ่านศูนย์ เอ โอ ซี หนึ่งสี่สี่หนึ่งกดสอง ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย สายแต่มีประมาณ หนึ่งพัน สายครับที่ไม่ยอมให้ข้อมูลเพื่อทำการเพิกถอนการระงับบัญชีขณะที่อีกสามร้อยสายที่ให้ข้อมูลสามารถดำเนินการเพิกถอนได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่เหลือพบว่าเป็นบัญชีม้าจริงๆด้านศูนย์ เอ โอ ซี ก็ยืนยันนะครับว่าการเพิกถอนการระงับบัญชีภายหลังศูนย์ตรวจสอบข้อมูลแล้วเนี่ยจะมีคำสั่งไปยังธนาคารให้เพิกถอนการระงับบัญชีให้ผ่านการตรวจสอบตามกลไกของธนาคารโดยใช้เวลาไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงซึ่งศูนย์ เอ โอ ซี ยืนยันว่าจะให้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยได้รับผลกระทบให้น้อยที่สุด สำหรับคนที่โทรไปแจ้งให้เพิกถอนการระงับบัญชีต้องเตรียมเอกสารข้อมูลให้ชัดเจนด้วยนะครับทั้งชื่อนามสกุลเลขบัญชีธนาคารเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก ขณะที่เมื่อวานช่วงบ่าย ธนาคารแห่งประเทศไทยโดยนางสาวดารณีแซ่จูผู้ช่วยผู้ว่าการสายกำกับระบบชำระเงินและก็คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินของแบงก์ชาติชี้แจงว่าทางแบงก์ชาติเนี่ยได้หารือกับศูนย์ เอ โอ ซี และสถาบันการเงินเห็นชอบปรับแนวทางการระงับธุรกรรมและการปลดล็อกการระงับบัญชีโดยประชาชนผู้สุจริตสามารถร้องเรียนขอให้ปลดการระงับธุรกรรมโทรไปได้นะครับหนึ่งสี่สี่หนึ่งกดสองจากนั้นระบบเนี่ยจะรวบรวมข้อมูลและพิจารณาปลดบัญชีวันละสามรอบรอบ สิบเอ็ดโมงเช้า บ่ายสามโมงแล้วก็หนึ่งทุ่ม หากท่านเป็นผู้สุจริตจริงๆท่านจะได้รับการปลดล็อกบัญชีภายในสี่ชั่วโมง ส่วนคนที่ถูกระงับธุรกรรมนานเกินเจ็ดวันจะถูกตรวจสอบและปลดล็อกภายในหนึ่งสัปดาห์ หลังจากนี้เนี่ยไม่ต้องแจ้งผ่านสายด่วนนะครับ ทางแบงก์ชาติกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะนำข้อมูลการคัดกรองรอบนี้เนี่ยไปปรับปรุงเกณฑ์การพิจารณาบัญชีม้าภายในเดือนกันยายนนี้ภายใต้หลักการกวาดล้างบัญชีม้าเท่าที่จำเป็น และแจ้งผู้ที่อยู่ในเส้นเงินให้รับทราบว่าบัญชีของท่านเนี่ยถูกระงับธุรกรรมตามจำนวนเงินที่เกิดความเสียหายเท่านั้น และหากเป็นผู้สุจริตก็จะได้รับการปลดล็อกบัญชีโดยเร็ว แบงก์ชาติยืนยันว่ากรณีที่มีประชาชนแห่ไปถอนเงินสดออกจากธนาคารยืนยันว่าไม่กระทบต่อกระแสเงินสดของธนาคารทั้งระบบแต่อย่างใดนะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งปัญหาใหญ่ที่ประชาชนเรียกร้องกันอย่างกว้างขวางนะครับว่าจะแก้ไขอย่างไรให้ประชาชนที่ไม่ใช่บัญชีม้าประชาชนที่ทำมาหากินจริงๆไม่ได้รับผลกระทบมากขนาดนี้